สวัสดีครับ กากคนตัดอ้อยนะครับ วันนี้จะมาร้องเพลงให้หมูน้อยนะครับ เพี้ยนเพี้ยนหน่อยนะ Ooh, yeah, yeah, yeah. Oh yeah. มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือน้ำหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไหวหวั่น แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายที่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉันนาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้วว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไหวหวั่นแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ตัวเองรีบกลับมานะครับ บ๊ายบาย